ขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณพี่น้อง ลำโพงด้านขวามือด้วยนะคะผู้สาว สวยๆ แล้วก็ผู้บ่าวผู้แพ้วด้านหน้าเวทีช่วงนี้อีกสักสองผลงานกลอน ขอเสียงคนหลงมาขัวเขาหน่อยแล้ว มาหลายแท้ ขออนุญาตร้องเพลงเพื่อชีวิตสักหนึ่งผลงานเพลงนะคะ ลงหากงามงอนถึงหูมักอ่อนว่าน้องมีผัวได้ฟังคำเป้าแล้วน้องอยากหัวไอ้ว่าถอนตัวคือสิบ่ทัน ไอ้หูบ่นาว่าน้องกะลงหักไอ้คือกันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อไอ้นั้นส่งสายตา มา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาสาว่าน้องนั้นสัวคนเขาสิเว้า ว่านอกใจผัวบอกกล้าเฮ็ดสัวคือคิดเอาไว้ ย้อนว่าต้องเฮานั่นก็ต่างมีคนอยู่ข้างกายกฎหมายวางออกบ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจบ่ผิดดอกนะ ลงมาผัวเขา ขันเรากะยานผัวเฮาได้ จำต้องเกินดิน กอดความเหงาบัดยามคือทอดคือสิดีใจยามผิดกับผัวตายมาก่อน ได้แต่กินเสื้อเสือนั่นดอก บอกลาเสียงยันปีนต้นหิว อาผัวใดเมียอายเปลี่ยนไปบอกหักเลิกลาตัวน้องปาผัวเป็นสวดขึ้นมาสิใจอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยกันเฮสางอายเป็นพ่อห่างน้องสิดุนเอาเรื่องอดีตสิบอกเอ่ยเว้ายินดีหาเผา อายมา เป็นผู้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจพี่น้องมอบให้รวมโมทนาบุญน้ำกันเมื่อนี้ ได้ทั้งมวลได้ทั้งบุญ นี่แหละเพื่อนเราคนเฮาเกิดมาแล้วสร้างแต่คุณงามความดีเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลงมาหัวขา ขันบอกกะยานผัวเฮาได้ จำต้องเกิน กอดความเหงา บัดยามขึ้นฮอดคือสิดี ใจยามผิดกับหัวใจมาก่อนได้แต่คิดซื่อๆนั้นดอก บอกลาเสียงยานปีนต้นงิ้ว เมียอายเปลี่ยนใจอกหักเลิกลาตัวน้องปาผัวเป็นโสดขึ้นมาสิกันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยกันเหตุต่างอายเป็นผู้ห่างน้องสิทนเอาเรื่องอดีตสิบอกเอ่ยเว้ายินดีฮับเอาอายมา เป็นผู้ สุดยอดจริงๆอ่ะอย่าเพิ่งนั่งจัดสาวแหล่ให้เพิ่นอีกหนึ่งรอบกันแล้วกันสาวแหล่อยู่ใสสาวแหล่อยู่ใสเนาะเดี๋ยวบังก็มีแต่ผูกขาวๆบ่แหล่จ้าคน อันนี้ทีมงานจังบอกเนี่ย ขอบคุณค่ะ ไอ้พี่น้องเอ้ย เป็นสาวบ้านนาซื้อแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา นาเบาหวานได้มาพบคืนนั้น สุขสำราญคบในงานพระป่า สามัคคี อายนั้นยองว่างามและสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเปล่งสีอายมาบอกหักน้องฝากไม่ตีโอสาวนาคนนี้สุดดีใจ
สาธุสาธุบุญพี่น้อง
ได้
ฮึบฮึบฮึบ
มาลวงล้อหลอกให้น้องนี่รอแล้ว หากว่าอายหักแท้ และจริงใจเฝ้าหลีกไวๆให้มัน พอขอบพระคุณค่ะ น้องสิตั้งตารออายขอแต่งบ่เอาเพลงดอกอายรีบมาขอหากว่าอายหักแท้ และจริงใจรีบเก็บเงินไวๆให้เสียดาย เชิบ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  เซิงพี่น้องเซิง เชิบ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 
ขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับ
สาวบ้านนาซื้อว่าแลโอสาวแลบ้านนา นาปวานได้มาพบคืนนั้น สุขสำราญคบในงานพระป่าสามัคคี อายนั้นยองว่างามและสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็งนั้นเปล่งสีอายมาบอกหักน้องฝากไม่ตีโอสาวนาคนนี้สุดดีใจ ด้านแต่อายนั้นฟังมาลวงลอกหลอกให้น้องนี่รอแล้วก็หายหากว่าอายหักแท้ และจริงใจเปล่าเก็บเงินไว้ๆให้มัน พอ น้องสิตั้งตารอ อายขอแต่งว่าเอาเพียงดอกไม้รีบมาขอบอกแม่นนะ ตั้งตารอน้องเก็บเงินมาพอที่ ใจ เซิงแม่เซิงเชิบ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  โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องบ้านเฮามีจัด จิตใจที่ดีงามร่วมโมทนาบุญร่วมทำบุญน้ำกันเมื่อนี้เนาะ
แม่นแล้ว สุดยอดสุดยอดที่นี้นะครับเห็นพี่น้องทึ่งมวลทึ่งเซนทึ่งมารวมบุญรวมกุศลนำ โอ้ย
สุดยอดอาจารย์สำล้านก็ได้
ข่อยมานายเท่าล้านเราห่าวพวดถึง
ห่าวตั้งแต่ยกที่แรกยันพุละเหาะตีสองตีสามพุละ
เอาเงินนำผู้บ่าวเนี่ยนะนะ นี่แล้วเสียในไล่
ปาดเป็นแต่ได้ผัวเร็วเถอะมือนี่ เพลงเพลงไหนค่ะป๋า ทำบาปบ่ลง
โอ้ป๋าป๋าทำบาปบ่ลง
ดอกป้ายเมืองเลย
โอ้ เออป๋า
ลากสไลด์ดอกป้ายบาน อ่าเพลงละสิบบาทพอดีทำบาปบ่ลงลากสไลด์ดอกป้ายบาน นะคะขอบคุณ
นี่ มาพอมา
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณเด้อพ่อเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อเด้อ นะครับอ่ะ
สาธุเด้อผู้ใดปรบมือขอให้มีข้าวกินขอให้มีดินอยู่ขอให้อยู่ดีมีแหงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองผู้ใดปรบมือขอให้มีผัวหลายๆคนมีเมียหลายๆคนค่ะ เสือสีชมพูก็ทั้งตบทั้งยกมือเนาะ ได้จักคนละเอื้อยได้จักคนแล้วได้หนึ่งคนเอื้อยว่าป๋าตะวันเอื้อยหาเติมให้มันพอหาคนมาสั่น สิบนิ้วของสาวลินดากาลสินธุ์ค่ะเจ้าของผลงานเพลงชักโบกแน่กราบสวัสดีพี่น้องเปิ้ลสุกูสุคน ปึ๊บสุหมองสุบอน อ๋อจักบอกเนี่ยให้แม่ครัว โอ้ยขอบคุณขอบคุณทั้งแม่ครัวเขานำมาให้
แซ่บกับเขาแซ่บแซ่บแต่มาหุงแซ่บเค็ม
คือคือว่าจังสั้น
ปลาแดงพี่โตทั้งปี โบเจ๊ไปไหน
ทั้งเข้มทั้งนัววันทอ
น้ำแจกกับปุ่นกับข้าวข้าว ข้าวเดียวหมดเลย
แสดงว่ามันแสบข้าวเดี๋ยวมืดหมอ
เอาหางเครื่องเอาคนละยี่สิบ
ค่ะ
ผู้บ่าวเสียสีสมฝากไม่ให้หมู่เจ้าข่อยว่าไปสิวขึ้นเลยข่อยฝากให้หางเครื่องสุคนในเด้อแรกให้แน่ว่าสั่น
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอ้ายแล้วคือบ่ให้เองเนาะคือได้ปาก
เราเราเราย่านผู้อยุ่เฮียนบาที่ไหนบัว้
โอ ยเถอะบ่แม่นดอกเราเขินผู้สาวแต่ว่าท่านให้แล้วก็ยิ้มอยู่ยามยาม
แต่ว่าข่อยว่าเราท่านได้มีดอกลูกเมีย
ลูกเมียบ่ท่าน
บัดนี้ละบัดเจ้าสิได้ผัวเจ้าเบิ่งเอามีอยู่ส้องสามคน
โอ ยนัว สิได้มาเป็นลูกไผ่บ้านนี่ติบัดนี้
ไปหลายบ้านพ่อหลายบ้าน
ค่ะ ยกที่แรกแหกที่มานกับพี่น้อง
แต่ว่า
โอ้ผู้ ผู้หนึ่งเป็นเงาะ
เออ
เออผู้หนึ่งเป็นเท่าผาแดง
เออ
โอ้ยเนาะจะสิเลือกเอาผู้ใดปวดหัวเลย
เบิ่งผู้หนึ่งก็แล้วผู้หนึ่งเราทั้งสองโหลด
เอาทั้งสองหลดเนาะได้ใจอยากได้ทั้งสองอ่ะยกแรกแหกมานค่ะส่งไม่ต่อให้อ่าคุณพี่สมชายค่ะพี่น้อง
ครับผมพี่น้องพาลงไปน้องลินดากาลสินนะครับเนาะจัดสรรไม่พี่น้องได้บวชได้ซึ่งกันแต่สำคัญแล้วหมอลองหมอลำแม่นสิขึ้นหันสูงลงหันตามลำสิ่งลำก่อนลำเพื่อนลำเลืองต้องระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ไหวอ่อย่อคู่สากลนะครับจะคอยสิ่งคอยยาวมักแนวใดก็จะคอยว่ากันมานะครับรอบนี้ครับจัดสรรนะครับให้เต็มขันสะก่อนเขาจังเอาไปเอาไปซื้อขนมแต่ว่าเหรียญนี่สิยกให้นะครับทั้งวัดบ้าอารามคณะกรรมการใกล้สิเต็มขันแล้วล่ะ <laughs> นะครับขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงใบอ้อยคู่เฮ็ดตามเหตุจิตตามข้อสากลครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
โควิด สามมื้อที่ผ่านมาร่วมมื้อนี้
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ใน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะเด้อพี่น้องเด้อ
จังหวัดอีหลีก็คือสิบแปด